สวัสดีค่ะ วันนี้มีตัวอย่างเคสที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ ส่วนสำหรับเคสนี้นะคะ คนไข้เคยฉีดสารเหลวกับหมอกระเป๋ามาแล้วเกือบ 10 ปีค่ะ ช่วงปีแรกๆก็คือแทบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ จนเมื่อ 3-4 วันก่อนมาผ่าตัดนะคะ อยู่ดีๆก็คือใต้ตาขวาของคนไข้เริ่มมีอาการอักเสบค่ะ บวมแดงนะคะ ก็ปวดมากๆเลย คนไข้ก็เลยรีบมาปรึกษากับอาจารย์หมอที่ Chanisa Cosmeticclinic นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าหนองของคนไข้นะคะ ก็คือออกมาเยอะมากค่ะ หลังคนไข้เห็นก็คือตกใจมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ส่วนนี้จะเป็นภาพหลังทำไปแล้ว 3 เดือนนะคะ ก็คือตอนนี้คนไข้แฮปปี้มากๆเลยค่ะ รอยแผลเป็นก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ